สวัสดีค่ะทุกคน ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง 9 นะคะ ทั้งหมดที่ผ่านมา คลิปนี้นี่ก็ ต้องเอามารวมอยู่ใน คลิปนี้ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อที่ 22 ถึง 23 ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือ ความรัก ความปลาบปลื้มใจ ความสันติสุข ความอดกลั้น ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ความรัก ให้เกลียดความบาป พระเจ้าเป็นความรัก แต่พระองค์เกลียดความบาป ให้แยกระหว่างความบาปและคนบาป พระเจ้ารักทุกคน และทำทุกสิ่งด้วยความรัก อย่ามองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ แต่ให้เราทำได้ในทุกสิ่งด้วยความรัก เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถ้าสิ่งนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อท่าน ความปลาบปลื้มใจ ชื่นชมยินดี อธิษฐาน และขอบพระคุณ อยู่เสมอ อยู่สม่ำเสมอ ในทุกกรณี ให้เป็นที่ พอพระทัยพระเจ้า เพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า ความสันติสุข ได้มาจากไหน ได้มาจากการอธิษฐาน หรือการนมัสการด้วยเสียงเพลง การอธิษฐาน พึ่งพาพระเจ้า สันติสุขที่เกินความเข้าใจ แบบที่อธิบายไม่ได้ก็จะเกิดขึ้นกับท่าน การนมัสการด้วยบทเพลง แม้ท่านจะอยู่ ที่ไหนก็ตาม ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การไปนมัสการ ด้วยบทเพลงที่โบสถ์ แต่ท่านอยู่ส่วนตัวท่านก็นมัสการได้ ท่านจะร้องเพลง ท่านจะเล่นดนตรี หรือท่านจะเปิดเพลงนมัสการ ก็เป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยเหมือนกัน อดกลั้น ความอดทนก็ต้องคู่กับความอดกลั้น หากท่านอดทนได้ต่อทุกสิ่ง ท่านก็จะมีความอดกลั้นได้ ท่านก็จะระงับ จิตใจระงับอารมณ์ระงับความคิดของท่านได้ และอยู่ในความหวังในพระเจ้า มองไปที่พระเจ้า เพราะทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้ ทุกเรื่องล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งชั่วคราว ความปราณี เป็นความเมตตา เป็นความรักจากพระเจ้า เมตตาปรารถนาให้ผู้อื่น ได้รับแต่สิ่งที่ดี เหมือนที่เราได้รับจากพระเจ้า ทุกสิ่งดีมาจากพระเจ้าทั้งนั้น ความดี มองไปที่ความดีของพระเจ้า ทรงกระทำอะไรให้เราบ้าง ทรงมีพระสัญญาอะไรให้เราบ้าง มีพระคุณกับเราอะไรบ้าง ในพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงกระทำกับเรา ให้เราประทานอะไรให้เราบ้าง ยอมเสียสละอะไรให้เราบ้าง พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยอะไรเราบ้าง เป็นผู้ที่พระเยซูทูลขอต่อพระบิดา เพื่อมาเป็นผู้ช่วยเรา และสรรเสริญพระเจ้า ในทุกๆกรณี ไม่ว่าท่านจะมีเรื่องที่ดีใจหรือเสียใจก็ตาม ให้มองไปที่พระเจ้า ความสัตย์ซื่อ สัตย์ซื่อในพระวจนะของพระเจ้า เชื่อฟัง ยอมจำนน ทำตามทุกสิ่งตามพระประสงค์ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ให้นำพระวจนะของพระบิดาพระเจ้านั้น เป็นจริงในชีวิตของท่าน ในการดำเนินชีวิตของท่าน พระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่เพียงใช้แต่ฝ่ายวิญญาณ แต่คือคู่มือในการดำเนินชีวิตของท่านในแต่ละวันด้วย ความสุภาพอ่อนน้อม ถ่อมใจ พึ่งพาพระเจ้า เข้าหาพระองค์เป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ให้พระองค์เป็นแบบอย่าง ให้พระเยซูเป็นแบบอย่าง เด็กเมื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ พวกเขาก็จะมีพฤติกรรมเลียนแบบ แล้วก็ทำแบบนั้น ทำตามผู้ใหญ่นั้น ก็ให้เราเข้าหาพระเจ้า เข้าหาพระเยซูเป็นเหมือนเด็กเล็กๆนั้น ถ่อมใจ ไม่ว่าเราจะคิดว่าเราเรียนมาสูง รู้มาเยอะ รู้ข้อพระคัมภีร์ทั้งหมด เราก็ต้องถ่อมใจ เข้าหาพระเจ้าพระเยซูเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ให้เราได้รับความสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมนั้นจากพระองค์ และให้เราได้เลียนแบบได้ทำตามได้เป็นเหมือนพระองค์ ในทุกๆสิ่งของพระองค์ การรู้จักบังคับตน ควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจ ควบคุมร่างกาย ให้อภัยต่อทุกคน ให้อภัยต่อทุกเรื่อง ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ก็มีอยู่ในเราด้วยเช่นกัน พระเยซูดำเนินชีวิต เคลื่อนทำพันธกิจทุกสิ่ง ตามพระบิดา ตามการทรงนำด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ให้เราได้เคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนอย่างพระเยซู อยู่ในพระคำ ซื่อสัตย์ในพระวจนะของพระเจ้า เชื่อฟังและทำตาม แล้วท่านจะได้อยู่ในทางที่ควรจะเดินไป เมื่อท่านเติบใหญ่ เติบโตแล้วท่านก็จะไม่พลาดจากทางนั้น การเติบโตในฝ่ายวิญญาณ เมื่อท่านเติบโตในระดับหนึ่ง ท่านก็ยังเป็นเด็กอีกในระดับหนึ่ง ท่านต้องเติบโตไปเรื่อยๆ ท่านต้องเป็นเด็กเล็กๆที่เข้าหาพระเจ้าพระเยซู แล้วเรียนรู้ให้พระองค์เป็นแบบอย่าง ขอพระเจ้าอวยพร และเสริมกำลังทุกท่านนะคะ พระเจ้ารักทุกท่าน และปรารถนาให้ทุกคน ได้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ในทุกๆด้าน เราอาจจะไม่มีทางได้เป็นเหมือนพระองค์แบบ 100% แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่เราได้มาแล้วนั้น ที่พระองค์ทรงประทานให้นั้น ที่พระเยซูทรงแลกมาให้เราแล้วนั้นที่บนกางเขน คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์นั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ค่ะ